สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นคลิปก่อนนอนเนาะ มาแบ่งปันและก็ให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครที่ยังนอนไม่หลับเอ่ย มีใครที่ยังนอนไม่หลับไหมนะคะ เข้ามาดูวีไลฟ์ได้นะคะ มาเจอกันอีกคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่สองของวันนี้แล้วนะนะคะ ก่อนนอนนะคะ ขออีกรอบหนึ่งเนาะนะคะ วันนี้นะคะ วิขอมาแบ่งปันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ ยังมองหานะคะ โอกาส เชื่อว่าทุกคนยังมองหาโอกาสที่จะทำให้เรานะคะ ประสบความสำเร็จได้ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ บางคนนะคะกำลังทุกข์ใจอยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ถ้าเกิดเขาล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้เลยนะคะ ว่าชีวิตจะไปต่อยังไง แล้วก็ไม่รู้นะคะ ว่าเราจะติดโรคหรือเปล่า เราไม่รู้เลยค่ะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ หา ถ้าเจอโอกาสนะคะ อยากให้ทุกคนลองลงมือทำนะคะ ทำให้มันสุดๆนะคะ วันนี้นะคะ วิมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจคาวันค่ะ ธุรกิจคาวันนะคะ เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มนะคะ เป็นธุรกิจแพลตฟอร์ม ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับมือถือนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะนะคะ เราใช้กันอยู่ทุกวันเลย มันไม่ได้ยากเลยค่ะ เหมือนบางคนนะคะ บอกว่ามันมันจะยากไหมอ่ะ ไม่เข้าใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ มันไม่ได้ยากเลยค่ะ แพลตฟอร์มบางคนกลัวคำนี้นะคะ จริงๆแพลตฟอร์มมันก็คือธุรกิจที่เราจับต้องอยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ หัวใจรัวมากเลยนะคะ มันก็คือเหมือน มันก็คือ Facebook นี่แหละค่ะ มันก็คือออนไลน์นี่แหละค่ะ นะคะ มันก็คือ YouTube เหมือนกันค่ะ พวกนี้เขาเรียกแพลตฟอร์มค่ะ แต่เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแค่นั้นเอง แต่ธุรกิจแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันใช้ฟรีนะคะ ใช้ฟรีแล้วเราไม่ได้เกิดรายได้นะคะ วิอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ลองมองธุรกิจคลาวานดูนะคะ ธุรกิจคลาวานเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้ ยิ่งตอนนี้นะคะ เป็นโควิดด้วยนะคะ เราไม่สามารถออกไปไหนได้เลย บางคนเครียดนะคะ เครียดไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะไปต่อแบบไหน อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเข้ามาศึกษานะคะ เข้ามาศึกษาดูว่าธุรกิจคาวันมันเป็นแบบไหนนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะ เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะ มีคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะทำให้เราดูแล้ว มีคนที่เขาสแกนให้เราแล้วนะคะ กว่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนทั่วโลกนะคะ สแกนให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะว่าคาวันมันดีจริง คาวันมันได้จริงนะคะ คาวันมันถูกกฎหมาย คาวันมีที่ไปที่มาจดแจ้งให้เรารู้ทุกอย่างค่ะ เราสามารถนะคะ search เข้าไปหาข้อมูลใน YouTube ได้เลย ไม่มีอะไรที่หลอกเราได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่หลอกหลอกเราได้เลย เราสามารถเข้าไปศึกษา เข้าไปหาข้อมูลใน YouTube ได้หมดนะคะ ที่ไปที่มาเจ้าของคือใคร ซี อี โอ คือใคร สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อย่างเดียวก็คือตัวเราค่ะ ตัวเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่คิดที่จะทำ ไม่คิดที่จะ ไม่คิดที่จะเชื่อ เพราะว่าบางคนคิดว่าเชื่อง่าย ฉันจะ ฉันจะกลายเป็นคนโง่หรือเปล่า เชื่อง่ายนะคะ ไม่ได้แปลว่าโง่ มันเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ไม่ว่าเราจะการศึกษามากหรือน้อย เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ค่ะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเปลี่ยนไป คนเราอยู่ คนเราอยู่บนโลกใบนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์นั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตไหน ตัวเราก็ต้องอยู่ให้ได้ เอาตัวเองให้รอดนะคะ ในสถานการณ์นั้นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องไปให้ทันโลกค่ะ ไปให้ทันโลก ในเมื่อโลกมันเปลี่ยน ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนธุรกิจไปอยู่ในออนไลน์หมดแล้ว มันเปลี่ยนทุกอย่างไปอยู่ในออนไลน์หมดแล้ว เราที่เปิดหน้าร้าน เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ เราต้องเปลี่ยนตัวเองเช่นเดียวกัน เปลี่ยนที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ว่าออนไลน์มันทำแบบไหน ทำไมเงินที่อยู่ในอากาศ เขาเอามาได้ยังไง เราต้องศึกษาเรียนรู้วิธีการที่จะเอาเงินในอากาศ เอามาได้ยังไง ในเมื่อมันมีช่องทางแล้วนะคะ ก็คือคาวันนะคะ มันมีช่องทางแล้วค่ะ เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มที่ง่ายมากนะคะ เราไม่ต้องซื้อของมาสต็อกนะคะ มีคนถามว่าคาวันเขาขายอะไร คาวันเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มค่ะ คาวันเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มนะคะ เช็คเช่นเดียวกันกับ Facebook นะคะ YouTube เป็นเหมือนกันเลยค่ะ วิธีการใช้งานเหมือนกัน แต่เราไม่เคยได้รายได้จากพวก YouTube ถ้าเราไม่ทำช่องจริงปะ ถ้าเราไม่มียอดคนดู เราก็จะไม่มีรายได้นะคะ แต่ตัวนี้เขาสามารถสร้างรายได้ให้เราโดยการที่เรานะคะ ใช้เงินเพียง สี่พัน บาท เพื่อซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้ค่ะ <laughs> เรานะคะ เพื่อซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้เนี่ย แค่ สี่พัน บาท รักรักค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพึ่งนะคะ ยินดีกับคุณพึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าวิเห็นนะคะว่าฝั่งที่เวียดนามนะคะ แล้วก็ทีมงานของกัมพูชาเยอะมากนะคะ รักคาวันใช่ค่ะ เพราะว่าชีวิตพวกเราเปลี่ยนที่คาวันนะคะ เปลี่ยนที่คาวันจริงๆค่ะ แล้วทำทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่แต่ประเทศไทย ประเทศไทยยังมีไม่ถึงสามหมื่น user เลย ยังมีไม่ถึง สามหมื่น คนเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมกับธุรกิจนี้นะคะ เพราะติดกับ ติดกับธุรกิจเดิมๆค่ะ กลัวที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่ กลัวธุรกิจเดิมๆค่ะ นะคะ ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมเข้ามาศึกษา ขอบคุณค่ะ ไม่ยอมเข้ามาศึกษาเรียนรู้อะไรเลย เพราะเราปิดกั้นตัวเอง คนเรานะคะ จะมีกำแพง ไม่ว่าคุณจะแนะนำอะไร สิ่งที่ดีแค่ไหน แต่ตัวเราไม่เปิด เราสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ ไม่ศึกษา ไม่เรียนรู้ ไม่มีทางที่เราจะเจอโอกาสค่ะ ในเมื่อโอกาสมันมายืนต่อหน้าเราแล้ว เราไม่เปิดประตูรับมัน เราไม่มีทางที่จะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเสน่ห์นะคะ พลเสนานะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วินะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ทำธุรกิจคาวันนะคะ แล้วรักธุรกิจคาวัน เพราะนะคะ ธุรกิจคาวันนะคะ ให้สิ่งดีๆกับเรานะคะ เรานะคะ เคยวิเคยผ่านมาแล้วค่ะ การที่เราทำออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะสต็อกสินค้า ไม่ว่าจะซื้อสินค้ามากองนะคะ เต็มบ้านนะคะ แล้วเมื่อแล้วเราขายไม่ได้ เมื่อเจอธุรกิจ เมื่อเจออ่ะวิกฤตนะคะ เราขายไม่ได้ค่ะ ของกองเต็มบ้านเราจะทำยังไง สินค้านะคะ มีวันหมดอายุนะคะ ขายไม่ได้สินค้ามีวันหมดอายุ เงินเราก็กองอยู่ในนั้นนะคะ แต่คาวันมันไม่ต้องมีสินค้า ไม่ต้องมีอ่าผลิต ไม่ต้องซื้อซ้ำ มันเป็นแพลตฟอร์มค่ะ มันเลยง่าย เงินมาจากทางไหน เงินนะคะ ของธุรกิจคาวันถามว่าเราจะได้ยังไง อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะ แท็กทักทักแชทเข้ามาถามได้นะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจคาวัน มันเป็นธุรกิจที่ง่ายค่ะ เรานะคะ เพียงแค่ขยาย user นะคะ ขยายให้คาวันค่ะ หน้าที่ของหน้าที่ของเราคือนักการตลาดของคาวันค่ะ เป็นการขยายตลาดให้คาวันนะคะ เมื่อคาวันมีคนเยอะๆนะคะ เขาก็จะเอาไปทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับโฆษณา จะมีโฆษณานะคะ มาร่วมธุรกิจกับคาวันนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ก็มีธุรกิจบริษัทเกมนะคะ บริษัทจองที่พักจองโรงแรมนะคะ บริษัทหวยออนไลน์นะคะ บริษัทการศึกษาออนไลน์นะคะ ตัวนี้พวกนี้นะคะ แล้วก็มีหวยออนไลน์ มีเกมออนไลน์ จองที่พักจองโรงแรม พวกนี้นะคะ เขามาร่วมธุรกิจกับคาวัน โดยการซื้อโฆษณาทำโฆษณาผ่านคาวันค่ะ เพราะคาวันนะคะ ขยาย user นะคะ มีคนเยอะ เขามาร่วมทำธุรกิจกับคาวัน โดยการทำโฆษณานะคะ แล้วนะคะ เมื่อโฆษณาของอ่าผลประกอบการจริงนะคะ เขาก็จะมาแบ่งกำไรกันนะคะ เมื่อเกิดรายได้ เขาก็จะมาบริษัทพวกนี้นะคะ ที่มาจำกันกับคาวัน เขาก็จะมาแบ่งรายได้ให้กับนักการตลาดของคาวันค่ะ มีหลายช่องทางมากเลยนะคะ มีห้าช่องทางในการรับรายได้จากคาวันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูนะคะ ว่ามันไม่ได้ยากเลย ในเมื่อมีคนที่ทำได้นะคะ upline ของเรานะคะ เบอร์ใหญ่ของประเทศไทยนะคะทำมาแล้วนะคะ ได้กว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ล้าน หกสิบ ล้าน เพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ ที่เราทำไม่ได้นะคะ งานอะไรก็ตามนะคะ เราต้องลงมือทำทุกอย่าง จริงไม่จริง เราต้องลงมือทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นถึงเราไม่ทำคาวันคนอื่นเขาก็ทำ ถึงเราไม่ชวนคุณมาทำ คนอื่นก็ชวนคุณอยู่ดี จริงปะนะคะ เรานะคะ ถ้าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรอะไม่ว่าเราจะเปิดร้านขายของ เราก็ต้องชวนคน มีคนถามวิมาค่ะ บอกว่าทำคาวันเนี่ย ซื้อแพ็กเกจแล้วอ่ะ ฉันต้องชวนคนใช่ไหม ฉันถึงจะได้เงิน ตอบเลยว่าใช่ค่ะ เพราะว่างานของคาวันคือการขยาย user การขยายคนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่บริษัทต่างๆ จะมาทำโฆษณากับคาวันค่ะ แล้วมันก็จะเกิดรายได้จากตรงนั้นเพื่อที่เขาจะเอามาแบ่งให้เราค่ะ นี่คือที่มาของรายได้ ส่วนรายได้มี สี่ห้า ช่องทางเนี่ย เราต้องเข้ามาเรียนหลังบ้านนะคะ ว่าเราได้แบบไหน ว่าเราได้แบบไหน ใครที่สนใจนะคะ พูดมาขนาดนี้ ใครที่สนใจนะคะ ให้ทักเข้ามาถามค่ะ ว่ารายได้เกิดยังไง ช่องทาง ห้า ช่องทางที่คุณจะได้จากคาวันคืออะไร โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า มันดีตรงนี้ ไม่มีการต่ออายุ เมื่อขึ้นตำแหน่ง ขึ้นแล้วขึ้นเลย ตำแหน่งไม่ได้ซื้อมานะคะ ตำแหน่งมาจากการที่เราทำงาน มาจากทีมงานที่เราอยู่สายงานของเราที่เราทำงาน มีคะแนน คะแนนที่คาวันเขาจะดันให้เราขึ้นตำแหน่งเอง แล้วเราก็จะมีเงินเดือนค่ะ เออ คนไหนที่สนใจนะคะ ให้ค่ะ ให้เข้ามาถามได้ค่ะ เรามีกลุ่มการเรียนรู้ค่ะ มีกลุ่มที่จะสอนงานนะคะ จับมือกันทำ ทุกวันนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะออกไปบอกต่อคนข้างนอกได้ แต่เราสามารถที่จะบอกต่อคุณผ่านออนไลน์ได้นะคะ จริงครับ ต้องเข้ามาจองตลาดก่อนครับ ใช่ค่ะ ต้องเข้ามาจองไว้เพราะอะไร เพราะต่อไปนะคะ เมื่อคาวันนะคะ เข้าตลาดหลักทรัพย์ แฮชแท็ก แล้วนะคะ เขาจะไม่มีคาวันรีวอร์ดให้เรา จะมีแต่เฉพาะคนรุ่นแรก รุ่นบุกเบิกเท่านั้นนะคะ แล้วเขายังไม่บอกนะว่ามูลค่าของคาวันรีวอร์ดต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกท่านนะคะ อย่าพลาดโอกาส คุณลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะ ไม่มีใครที่จะไปทำให้คุณได้ คุณต้องเข้ามาเรียนรู้และศึกษาด้วยตัวเอง ที่วิมาคือวิมาแบ่งปัน วิมาบอกในธุรกิจที่วิทำ แล้วเราได้จริง แล้วเรารอด เราจึงออกมาบอกต่อพวกคุณ ใครที่ศีลเสมอกัน ใครที่ขึ้นเสมอกัน ใครที่จะมีบุญวาสนาได้มาทำงานร่วมกัน เราก็ได้มาเจอกัน ได้มาเป็นทีมงานเดียวกัน จริงไหม นะคะ วิออกมาไลฟ์คุณได้เข้ามาดูวิแสดงว่าเราขึ้นเสมอกัน มีอะไรให้ทำให้เราได้มาเจอกัน นะคะ บางคนฟังวิแล้วไม่เข้าใจเฮ้ยคุยอะไร แต่อยากเรียนรู้ คุณทักเข้ามาถามค่ะ เราจะพาคุณไปเรียนรู้ค่ะ เรามีกลุ่มที่จะสอนงานจับมือสอนทุกวันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ เราสามารถโทรหากันได้ ทั้งๆที่เรา อยู่บ้าน เรากลัวโควิด เราล็อกดาวน์แต่เราสามารถโทรคุยกันได้ ธุรกิจคาวันดีมากค่ะ ทำง่ายใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำได้จริงค่ะ เพราะว่านะคะ เวลาที่เราแนะนำ เราไม่ต้องซื้อสินค้า ไม่ต้องถือสินค้าไป ไปสาธิตให้เขาดู ไม่ต้องไปชงให้เขาดู ไม่ต้องไปบอกว่ากินแล้วมันหายโรคนี้โรคนั้นนะ ไม่ต้องนะคะ แค่มือถือเครื่องเดียว คุณสามารถไปที่ไหนก็ได้ วิเชื่อว่าทุกคนนะคะ มีมือถืออยู่แล้ว แล้วใช้มันทุกวัน ตื่นขึ้นมาคุณจับมือถือเป็นอันดับแรก ก่อนนอนคุณก็ถือมือถือ กว่าคุณจะหลับคุณจับมือถือตลอดเวลา วิเชื่อ เพราะวิก็เป็นแบบนั้นนะคะ แต่เราจะทำยังไงให้เรามีรายได้จาก ให้เรามีรายได้จากมือถืออะ ยิ่งยิ่งโอกาสแบบนี้อะทุกคนมองหาโอกาสหมดค่ะ ทำยังไงฉันจะรอดในโควิด ถ้าฉันไม่ได้ออกไปทำงาน ทุกคนมองหาโอกาส เพราะฉะนั้นตอนนี้มันคือ มันเป็นวิกฤตที่มันสร้างโอกาสให้กับเราขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือเปล่า เราแค่ออกมาแบ่งปันให้เขารู้ค่ะ ว่าเรามีธุรกิจดีๆนะ เรามีของเจ๋งนะ ของที่มันแม่งระดับโลกอะ่ะ คุณลองเข้ามาเรียนสิ คุณจะกลัวอะไรอะ่ะ กับการแค่เรียนอะ่ะ แค่ศึกษา เวลาที่คุณเรียนนะคะ กว่าจะจบปริญญาตรีอ่ะ คุณเรียนกี่ปี กว่าคุณจะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำงานทั้งเดือนได้เงินครั้งเดียว กว่าคุณจะจบคุณยอมเรียนกี่ปีคะ ยอมลงทุนไปเท่าไหร่คะ มันไม่มากกว่า สี่พัน หรอ สี่พัน เนี่ยมันน้อยมากนะคะ สี่พัน มันน้อยมากค่ะ บางคนใช้วันเดียวก็หมด บางคนซื้อหวยวันเดียว งวดเดียวก็หมด จริงปะ ซื้ออาหาร บางคนเข้าโรงแรมซื้ออาหารหรูมากกว่า สี่พัน อีก แต่ถ้า สี่พัน มันจะทำให้เรามีโอกาสทางธุรกิจ แล้วเข้ามาเรียนรู้ เชื่อเถอะค่ะ เราเรียนไม่ถึง ไม่ถึงเรียนปริญญานานขนาดไหนอะ เราเรียนจริงๆจังๆอะไม่ถึงเดือน เราเข้าใจค่ะ ว่าแผนธุรกิจเป็นยังไง แค่เราเข้าใจเท่านั้นแหละ เราสามารถ ไปบอกต่อผู้คนได้ แล้วขยายบอกสิ่งดีๆให้กับผู้คนได้รู้นะคะ ให้เขาได้เจอสิ่งดีๆเหมือนเรา ขยายโอกาสขยายธุรกิจ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ทำหรอก เราไม่ทำ คนอื่นบนโลกเขาก็ทำอยู่ดีค่ะ ใช่ไม่ใช่ วันนี้นะคะ คนข้างบ้านวิไม่ชวน เพราะวิคิดว่าเขาไม่เชื่อเรา แต่เชื่อไหมคะ เขาก็ได้กลับมาอยู่ใต้สายงานวิอยู่ดี เพราะอะไร เพราะทีมงานวิก็ไปแนะนำเขาอยู่ดี มันก็วนกลับมาอยู่กับวิอยู่ดี วิก็เลยคิดว่าอ๋อ จริงๆแล้วอ่ะ เราสามารถบอกได้ทุกคน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินเขาว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ เรามีหน้าที่แนะนำ มีหน้าที่บอกเขาอย่างเดียวค่ะ ส่วนหน้าที่ที่เขาจะทำ เขาจะเชื่อ เขาจะทำกับเราไหม อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเขาค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเขาว่าเขาจะทำไหม เขาจะเห็นโอกาสไหม เพราะฉะนั้นบอกไปเลยค่ะ วันนี้วิก็มาเข้าใจ อ๋อ เราไม่บอกเขาอ่ะ คนข้างบ้านเนี่ย เราไม่บอกเขาอ่ะ แต่วันนี้เขาก็มาสมัครใต้เราอยู่ดี เพราะทีมงานของเราก็ไปบอกอยู่ดี เราไม่พูดคนอื่นเขาก็พูด คนอื่นเขาก็อยากรวยเหมือนกันค่ะ เขาอยากรวยเหมือนที่เราอยากรวยแหละ เชื่อไหม การที่เราไปบอก ใช่ค่ะ การที่เราไปบอกต่อธุรกิจน่ะ เราต้องไปบอกเขาว่าเขาจะได้อะไรจากธุรกิจ ไม่ใช่ไปบอกเขาว่าฉันจะได้อะไร ถ้าเธอสมัครฉันจะได้แบบนี้ ถ้าเธอสมัคร อุ้ยฉันจะมีคะแนน ฉันจะได้ ฉันจะจับคู่ได้ เราไม่ได้ค่ะ เราต้องไปบอกสิ่งที่เขาอยากได้ ทุกคนอยากได้หมดทุกคนค่ะ ไปบอกสิ่งที่เขาจะได้จากคาวันสิ ว่ามันง่ายแบบไหน ใช่ค่ะ ไปบอกเขาว่าเขาจะให้เขารู้ค่ะว่ามันได้แบบไหน ไม่ใช่บอกว่าเราได้เราได้ เขาจะเฮ้ย ฉันเข้าไปอ่ะ เธอได้อย่างเดียวเลย แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องบอกสิ่งที่เขาอยากได้ เพราะทุกคนอยากได้เหมือนกันหมด เหมือนที่เราคิดเลยค่ะ ชีวิตฉันเนี่ย ฉันอยากประสบความสำเร็จ ฉันอยากประสบความสำเร็จอายุเท่านี้ ฉันอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากให้ครอบครัวสุขสบาย เชื่อไหมทุกคนคิดเหมือนเราหมด แต่ทุกคนจะเจอทางที่จะเดินไปให้มันประสบความสำเร็จสู่เป้าหมายอย่างไรเท่านั้นเอง ส่วนคาวันนะคะ มันเป็นทาง มันเป็นทางลัดแล้วค่ะ ไม่มีธุรกิจไหนแล้วที่จะง่ายขนาดนี้ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องแบก ไม่ต้องหามนะคะ แค่มือถือเครื่องเดียว และก็อยู่ที่ปากเรา ว่าเราจะพูดหรือไม่พูด ถ้าเราไม่พูดเงินมันก็ไม่ไม่เกิด งานมันก็ไม่เดิน ทุกอย่างอยู่ที่ปากเราหมดเลยค่ะ ถ้าเราไม่เอ่ยปากออกมา ไม่มีใครรู้กับเราเลย ว่าเราทำอะไร บอกเขาไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย บอกในสิ่งที่เราคิดเหมือนกันน่ะ เรา เราอยากได้อะไรอ่ะ เราอยากรวย เราอยากมีเงิน บอกให้เขารู้เหมือนกันค่ะ เขาก็อยากได้เหมือนกัน เขาก็อยากรวยเหมือนกัน เขาอยากมีเงินเหมือนกัน เขาอยากประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ทุกคนคิดเหมือนเราหมด เราไปบอกช่องทางให้เขาแล้วพากันไปด้วยกัน เดินไปตามคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จเรามีหลักฐานให้เห็นตัวเป็นๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโค้ชตา ไม่ว่าจะเป็นอ่าคุณฝน เขาทำได้ เขาทำไมทำได้ เขาไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าเราเลยค่ะ เขามีทุกอย่างครบสามสิบสองเหมือนเรา มันไม่เกี่ยวว่าเขาจะเรียนสูง เราจะเรียนน้อย เราพูดไม่เก่ง ไม่เกี่ยวค่ะ ทุกคนพัฒนาได้ ทุกคนมีสิทธิ์เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ทั้งนั้น อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นค่ะ เปลี่ยน mindset เชื่อไปเลยค่ะ เชื่อและศรัทธาในตัวเองว่ากูทำได้ กูก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน กูจะมีเงินร้อยล้านมันจะเป็นยังไงวะ จริงปะ กูจะเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลมันจะเป็นยังไงวะ แล้วความคิดเนี้ย ถ้าเราไม่เจอช่องทางถามว่าเราจะไปถึงมันไหมเป้าหมาย ไม่มีทางค่ะ คิดได้แต่ไม่มีทาง ไม่มีช่องทางที่จะทำอ่ะ มันยากค่ะ แต่เมื่อเราเจอช่องทางแล้ว ทำไมเราไม่ถึงไม่ลงมือทำ ทำไมเราถึงไม่เข้ามาเรียนรู้ ทำไมถึงไม่ทำตามที่คนที่เขาประสบความสำเร็จ ลองเปิดใจนะคะ แล้วเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจคาวันกับวินะคะ แล้วคุณจะรู้ค่ะว่ามันง่ายนะคะ การชวนคนคุณอย่าคิดว่ามันยากนะคะ วิจะบอกว่า ทุกคนไม่ว่าจะธุรกิจอะไร คุณต้องชวนคนหมด จริงไม่จริง คุณต้องชวนคนหมด ไม่ว่าคุณจะขายออนไลน์ ถึงคุณไม่ทำคาวันนะคะ คุณจะขายออนไลน์ คุณอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ อยากเริ่มธุรกิจ คุณมีทุนอยู่สัก หนึ่งหมื่น บาท คุณต้องสต็อกสินค้า แล้วถามว่าคุณมีความเสี่ยงไหม เมื่อคุณสต็อกสินค้า คุณเอามากองไว้ คุณก็ต้องไลฟ์ คุณก็ต้องเอาไปขาย ถ้าคุณไม่ไลฟ์ คุณไม่ขาย ถามว่ามันจะขายได้ไหม ไม่ได้ เราก็ต้องลงมือทำเช่นเดียวกัน ไม่ว่างานอะไรมันก็ต้องลงมือทำ พูดบอกต่อเขาไปเลยค่ะ นะคะ พูดบอกต่อเขาไปเลยค่ะ ธุรกิจนี้มันดีแบบไหนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ว่างานอะไรเราชวนคนหมดค่ะ ไม่ว่าเราจะเปิดร้านอาหาร ไม่ว่าเราจะขายเสื้อผ้า ไม่ว่าเราจะขายเครื่องสำอาง ทุกอย่างเราต้องเปิดหน้าร้านทุกอย่าง เพื่อที่ให้มีลูกค้าเข้ามา มีของแต่ไม่เปิดร้าน เราก็ไม่ได้ จริงไม่จริง มีของเต็มร้านแต่คุณไม่เปิดร้านขายของใครจะมาซื้อวะ จริงปะ ไม่มีใครมาซื้อ เพราะฉะนั้นถึงเราเปิดร้านแล้วคุณเป็นคนที่ไม่พูด คุณเป็นคนที่แบบไม่เอาลูกค้า หน้าบูดตลอดเวลา ถามว่าลูกค้าจะเข้าร้านคุณไหม ไม่มีทางค่ะ คุณก็ต้องเป็นคนที่พูดอยู่ดี พูดอะไร พูดเชิญชวนเขา เฮ้ย เสื้อผ้าร้านฉันสวย คุณมาดูเสื้อผ้าร้านฉันสิ เฮ้ย อาหารร้านฉันอร่อย คุณมาลองลูก อ่า อาหารร้านฉันสิ อู้ วันนี้ฉันมีบริการ คุณลองกินฟรีดู เราก็ต้องชวนเขาอยู่ดีจริงปะ เออ ธุรกิจคาวันเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ชวนเขามาดูสิ เฮ้ย ธุรกิจแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มอะไรเนี่ย ธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยนะ คนที่เขาเล่นคาสิโนออนไลน์ เล่นหวยออนไลน์ จองที่พักจองโรงแรมผ่านธุรกิจคาวัน เราสามารถมีรายได้กับเขาด้วย โดยที่เรานั่งอยู่ที่บ้าน เราไม่ได้ไปกับเขา เราไม่ได้รู้จักเขา แต่คนทั่วโลกเขาใช้ผ่านแอปพลิเคชันคาวัน เรามีรายได้กับเขาด้วย แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เราก็ต้องชวนจริงปะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วคิดว่าลง สี่พัน เงินมันจะขึ้นเลย ไม่ได้ค่ะ บอกไปเลยนะคะว่าไม่ได้ ทุกอย่างต้องลงมือทำ จริงปะ ความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนใช่ค่ะ อยู่ที่ mindset ของเราอย่างเดียวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน รู้วันนี้คนเยอะดีใจจังเลยนะคะ จะพยายามเข้ามานะคะ แบ่งปันทุกคนนะคะ จะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆเนาะ และก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้วีด้วยนะคะ จะพยายามมาแบ่งปันสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ บอกต่อผู้คนค่ะ ว่าเราทำข่าววันแล้วมันดีนะ แต่ถ้าแต่ถ้ามันดีแล้วเก็บไว้คนเดียวเราไม่รวยนะ เออ เราต้องแบ่งปันให้คนอื่นเขารวยด้วยนะคะ แบ่งปันให้เขารวยไปด้วยเลย รวยไปด้วยกันนะคะ สำเร็จไปด้วยกันค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ธุรกิจนี้นะคะ มีคนทำแล้วเขาประสบความสำเร็จ มีแต่ผู้นำระดับแบบ โอ้โห พวก พวกตำรวจทหาร ทีมงานของวินะคะ เป็นตำรวจ เออ วิจะเล่าประสบการณ์ของวิให้ฟังนะ ทีมงานของวิเป็นตำรวจ ขาแข็งของวิเลยนะ ครั้งแรกเลยที่ทำคาวันคือ เราไปเจอตำรวจแล้วนะคะ ปรากฏว่าลุงตำรวจนะคะ เขาก็กำลังศึกษาเรื่องคาวันอยู่ แต่เขาไม่มีสปอนเซอร์ จริงปะ เห็นไหมคะ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นไหมว่าเราไม่ได้ที่จะไปแนะนำเขานะ ครั้งแรกอะ แต่เขาก็ศึกษาเรียนรู้อยู่ แต่ยังไม่มีคนไปเปิดโอกาสให้เขาเท่านั้นเอง เออ บางทีนะคะ เขากำลังมองหาโอกาสอยู่ แต่เขายังไม่เจอคนที่จะไปสปอนเซอร์ ยังไม่เจอคนที่จะไปให้โอกาสเขาอะ แล้ววันนั้นนะคะ ขึ้นเสมอกัน ได้ไปเจอลุงตำรวจนะคะ เขาก็กำลังศึกษาคาวันอยู่เช่นเดียวกัน พอเขามาเจอเราเขาถามว่าหนูทำธุรกิจอะไร เราก็เล่าให้เขาฟังค่ะ หนูทำธุรกิจคาวันอยู่ค่ะ เขาก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา ธุรกิจคาวันนี้ใช่ไหมลูก เนี่ย ลุงดูอยู่ ลุงกำลังศึกษาอยู่ แต่ลุงไม่มีสปอนเซอร์ ลุงไม่รู้จะไปสมัครกับใคร เห็นไหมคะ คุณเห็นโอกาสไหมคะ แค่เราเปิดปากว่าเราทำธุรกิจคาวันอยู่ค่ะ เขาก็กำลังมองหาอยู่เช่นเดียวกันน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาสมัครทันทีเลยค่ะ เพราะเขาเจอโอกาสแล้ว เออ เขาเจอโอกาสแล้ว เขาเลยสมัครทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ หลังจากนั้นทีมงานของลุงตำรวจเข้ามาไม่หยุดเลยค่ะ เพราะเขาก็คือคนหนึ่งที่มองหาโอกาสถึงเขาจะเป็นตำรวจ แต่เขาก็ยังมองหารายได้ เพราะว่าเงินเดือนตำรวจไม่พอ เป็นทั้งสามีทั้งภรรยานะคะ ลุงตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจ ส่วนภรรยาของท่านนะคะ เป็นครู เป็นทั้งครู เป็นทั้งตำรวจ เขาก็ยังมาทำธุรกิจคาวันเลย เห็นไหมว่าไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไร เขาก็ยังมองหาโอกาสอยู่ ไม่ว่าเขาทำอาชีพอะไร เขาก็ยังมองหาช่องทางที่จะเปิดทางไหลของเงินน่ะ เขายังมองหาอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเป็น จุดหนึ่งเป็นศูนย์กลางที่ ขยายโอกาสให้กับผู้คนดีไหมอ่ะ จริงไหมขยายโอกาสให้เขาสิให้เขารู้สิว่าเราทำคาวัน บางทีเขาก็กำลังหาสปอนเซอร์อยู่ เขาไม่รู้จะสมัครกับใครถ้าเราแค่อ้าปากบอกเขาว่าเฮ้ยฉันทำคาวันนะ เท่านั้นแหละค่ะเชื่อไหมสิ่งที่เขาหาอยู่เขาจะวิ่งเข้ามาหาเราทันทีเลย นะคะเราอย่าไปคิดแทนเขานะว่าวิเขาไม่ทำหรอกว่ะ ไม่จริงหรอกว่ะกลัวเขากลัวเขาไม่สมัครว่ะกลัวบอกต่อแล้วเขาไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ สิทธิ์ของเราตัวของเราก็คือหน้าที่ของเราคือการบอกต่อบอกเขาแค่นั้นเอง โอเคไหม นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไม่ได้ยากค่ะเรียนน้อยกว่าจบปริญญาอีกแล้วเงินนะมันเข้าทุกวัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำจนสุดความสามารถเงินมันเข้าทุกวันดีกว่าคุณเรียนจบปริญญา ลงทุนไม่รู้จักเท่าไหร่มากกว่า สี่พัน บาทเรียนจบปริญญาเงินเข้าเดือนละครั้ง เงินเข้าเดือนละครั้ง กับเงินเข้าทุกวันเราจะเอาแบบไหน จริงไม่จริง เอาแบบมันเข้าทุกวันดีไหมอะ ลองดูซิไอ้ที่เขามันบอกว่าเข้าทุกวันแม่งมันทำยังไงวะมันเรียนวิชาอะไรวะมันเงินเข้าทุกวันลองมาเรียนวิชานี้ดูค่ะวิชาคาวันเนี่ยเงินเข้าทุกวัน มีห้องสอนมีกลุ่มสอนเป็นทีมงานเดียวกันนะคะแล้วเราก็จะมาแบ่งปันมาสอนงานกันค่ะสอนนี่แหละไม่ไม่ต้องกลัวว่าฉันอยู่นี่เธออยู่นั่นฉันจะทำยังไงฉันอยู่คนเดียวไม่ค่ะเราเป็นทีมงานเราสามารถเจอกันในไลฟ์โทรคุยกันไลฟ์สดเห็นหน้ากันได้ช่วยกันได้ ถ้าเกิดว่าเขาพูดไม่เป็นพูดไม่เก่งคุณสามารถโทรมาหาวิได้ไหมทีมงานวินะพูดไม่ได้เลย ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนไม่รู้จะอธิบายแผนแบบไหนเขาทำวิธีไหนรู้ไหมคะเขาโทรมาเลยค่ะคุณวิว่างไหม คุณวิช่วยพูดให้พี่หน่อยสิอ่ะพูดได้ค่ะเราพูดในสิ่งที่เรารู้เราพูดไปเลยค่ะส่วนเรื่องเขาจะตัดสินใจว่าเขาจะทำหรือไม่ทำนั้นมันเป็นหน้าที่ของเขาแล้วส่วนหน้าที่ของเราเราช่วยทีมงานค่ะช่วยพูดช่วยบอกเขาค่ะโอเคค่ะพี่เอามาเลยค่ะเดี๋ยวหนูคุยให้ พี่พูดไม่เป็นอ่ะดึงเข้ากลุ่มสิคะ ในกลุ่มมีมีการเรียนรู้ค่ะส่วนเขาจะเข้ามาเรียนหรือไม่เข้ามาเรียนอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขามันเป็นโอกาสที่เราให้แล้วคุณจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง โอเคไหมโอ้โหเยอะมากเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะนะคะแล้วก็จะมาเจอกันใหม่นะคะคลิปแบบนี้นะคะคลิปดีๆมาแบ่งปันกันนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยโอ้โหเยอะมากเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่คนที่เข้ามาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวนะคะ